ครับพี่น้องครับคลิปนี้เฮามาเบิ่งน้ำครับมาสังเกตเบิ่งน้ำจากลงจากบาดาล ขึ้นจากบาดาลขึ้นมาลงใส่ใส่ใส่บ่อนี่มันใสอยู่ครับ น้ำใสกิ๊กเลย แต่ว่าปัญหาคือย่ามเขาเอาขึ้นไป ใส่แท่งครับนะครับ จากแท่งขาวๆกลายเป็นสีสีดำแล้วครับเนี่ย นั้นเป็นสนิมครับเกิดว่าน้ำค่ำ เลยเบิง ผู้เชี่ยวชาญเราบอกว่าให้เอาปูนขาวครับ ปูนขาว โดโลไมต์หรือว่าปูนขาว ปรับสภาพดินครับนี่ครับผมซื้อมายี่สิบบาทโลหนึ่ง จะสิลองมาผสมแล้วก็เทลงไปในบ่อบาดาลเฮาประมาณสักสามชั่วโมงครับ มันจะปรับสภาพน้ำเฮาให้ใสขึ้น คือการ ใส่ความร้อนในการเผาครับพวก เปลือกหอยเปลือกหยังเลยครับคล้ายๆกับปูนโดโลไมต์ครับมาพี่น้องมาผสมครับ ผสมน้ำแล้วก็ค่อยเทลงไปกรอกลงไปใน บ่อบาดาลเฮาครับเพื่อปรับสภาพน้ำ ให้มันหายจากการเป็นกรดครับ น้ำเป็นกรดคือน้ำเหลือง น้ำมาแซ่ผ่าแซ่เพลินเหลืองเขาว่าน้ำมีความเป็นกรดหลายครับเดี๋ยวเราจะปรับสภาพให้มันเป็นด่างครับ เพื่อนครับน้ำแก้วนี้เรา เอาขึ้นมาจากบ่อบาดาลนะครับนี่ฮะ เป็นรองจากน้ำพุตรงนั้นนะครับนี่ วัดให้เพื่อนดูอันนี้ขอวางครับไม่ได้เอาขากล้องมาครับ ผมวัดดูเมื่อกี้ มันก็ไม่มีความเป็นกรดนั่นเพื่อน ถ้าความเป็นกรดนี้มันจะอยู่ที่สี่ถึงห้าครับสามสี่ห้าเนี่ย อันนี้มันก็อยู่ที่ เจ็ด อยู่ที่เจ็ดครับนะขึ้นมา อยู่ที่เจ็ด ก็ถือว่าไม่มีความเป็นกรด ไม่มีความเป็นกรดแต่ถ้าว่าทำไมน้ำเราถึงเหลืองไม่เป็นไรเพื่อนเราก็จะ ทดสอบ ผสมเข้าไป เผื่อให้มันมีค่า ความเป็นด่างขึ้นมาหน่อย จะได้ป้องกัน เราต้นไม้จะได้มีต้นไม้จะได้งามนะเพื่อนนะ ลองผสมดูครับว่า สงสัยเหมือนกันครับว่าผสมไปแล้ว น้ำลงไปในบ่อแบบนี้ปลาจะตายไหม เดี๋ยวลองดู ผสมสักหน่อย นี่เพื่อน ผสมสักหน่อย ผสมสักหน่อยว่า ลองผสมแล้วก็เทไป เทลงบ่อ ว่าปลาจะมีปฏิกิริยาไหม ดูความชัวร์เพื่อนเดี๋ยวนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ไม่ลองไม่รู้เพื่อนเดี๋ยวปลาตายงานงอกครับ ไปเพื่อนเทไปแล้วครับ ผมว่าถ้ามันเป็นพวกนี่ได้เป็นสารครับ มันเป็นสารอินทรีย์เพื่อนเพราะว่ามันมาจากความร้อนในการเผาเขาบอกเป็นการเผาไหม้ พวกปูนขาวเนี่ยเป็นการเผาไหม้ คล้ายๆพวกเปลือกหอยหรือว่าเป็นพวก ใช้ความร้อนในการเผาหินอ่ะเพื่อนๆดู มีปลาซิว ดูจากกล้องอาจจะไม่เห็นครับเนี่ยมีปลาซิวมีปลาแหวกว่ายอยู่ แสดงว่าปลอดภัยเพื่อน น่าจะชอบด้วยนะนี่ผมว่านะ โอเค ปลอดภัยเพื่อนจัดการ มาครับ ผสมเลยครับผสมเลยเมื่อกี้เราไปเทสดูแล้วปลาไม่ตายครับ เราเป็นเกษตรมือใหม่ครับเพื่อนครับ ลองครับลองครับ เอ๊บอ่าสบายครับ ก๊อกน้ำรอบสวนครับไม่ต้องกลัว เติมน้ำให้เต็ม โอ้ยก๊อกน้ำมันเนี่ยนะ ก๊อกน้ำเอียงเอียงนะ ไป คนไปเพื่อนคนไป เพราะว่าปูนพวกนี้มันจะไม่เหมือนปูนที่เราเหมือนปูนยิบซ้ำ ปูนยิบซ้ำมันจะไม่ละลายเพราะว่าโดนน้ำมันจะแข็งตัว เพื่อนมา โอเค ครับไปครับไปครับ อย่างน้อยก็ทำให้ต้นไม้อาจจะได้รับน้ำจาก ปูนขาวจะงามครับปรับสภาพดิน เพื่อนครับ ให้มันละลายให้มันละลาย แต่ว่าห้อย ไม่มีคนยกช่วยฮะเนี่ยจะเทลงได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเรามาเทลงเบิ้งครับพี่น้องครับ คนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเทลงเบิ้งว่ามันสิ มีใบไม้ด้วย ใบขี้เหล็กใบขี้เหล็ก คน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  อันนี้คือสูตรอาจารย์ใน YouTube นะครับเขาสอน ปรับสภาพน้ำคำ น้ำบาดาลที่เป็นสนิม ให้ใสภายในสามชั่วโมง หนึ่งกิโลเนี้ยจะใช้ได้ประมาณ ใสประมาณห้าถึงหกเดือน ปีหนึ่งก็ทำประมาณสักสองครั้งเพื่อน ใส่ต้นไม้ไปเพื่อน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเทกันครับ ครับเพื่อนครับ ยกขึ้นมาไหวครับเพราะว่าท่อมันล็อกกันหมดแล้วครับนี่ ยกขึ้นได้นิดเดียวครับ ไม่มี ไม่มีแรงงานยกครับค่อยๆหยอดครับเนี่ยหยอดตามหูสายไฟเนี่ยครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ครับลงกันนี่นะครับ ตามหูสายไฟให้ลงไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ลงนี่ลูกลงนี่ ข้างล่างเทบ่ได้ครับต้องหา เออมันก็ ก้นๆถังครับห้าว่านี่มันขึ้นครับ <coughs> มันก้อนนี้เก่าครับนี่ มันพันละลายป่ะครับ อย่าให้มันละลาย ไปเพื่อนไปเท่าที่ได้ครับเท่าที่ได้ ลงซ้ำได้ก็ซ้ำนะครับ ไม่เฮียก็สั่งมัน เดี๋ยวหาวิธีใหม่กัน แบบนี้น่าจะดีกว่า โอเค เดี๋ยวขออนุญาตหาวิธีเทครับข้างบนเดี๋ยวเอา ขากล้องมา น้องหน้าปีแรกๆครับนี่ครับปีก็อีกหาเดือนครับ ก็สิประมาณนี้ครับเวลาหดสวน โฮมห้องกับบ่มีครับเพิ่นตัดไม้ทิมเบิร์ดครับพี่น้องครับ นี่ครับโฮมที่ห้องได้พักครับ คือกอตะไคร่นี่แหละครับ เศร้าโฮมครับพี่น้อง ไปยังฝนตกก็ต้องหดสวนอันนี้ฝนตกมาอยู่ครับวัง หมู่ว่านนี่ครับ เพราะว่าสิเปิดน้ำออกจากถังนะครับนะ เพราะว่าถังมัน เป็นน้ำสนิมครับข้างบน สิลองเปิดน้ำที่เฮาผสมปูนใส่เข้าไปเมื่อกี้ ว่ามันจะเห็นให้มันน้ำมันใสขึ้นบ่แต่ว่าน้ำจริงๆมันก็ใสเลยพี่น้อง เดิมที่น้ำมันก็ใสแต่ว่าเอาขึ้นแท่งมันก็เป็นแบบ นี่ครับนี่ครับใสแห้งครับนี่น้ำ ออกมาจากก๊อกก็โอเคครับบ่เหลืองครับ แต่ว่าถามสร้างบาดาลทันดามันเป็นเอ่อสนิมเหล็กครับ น้ำไต่ยี่สิบห้าเมตร มันจะประมาณนี้ครับเวลาเขาเปิดเลยเลยมันก็สิใสอยู่แต่ไปขังกับแทงไว้มันก็จะมี อ่าสนิมเกาะนิดหน่อยครับคือให้ปั๊บเฮ็ดปั๊บปลาครับเขาต้องมีพวกข้อเลี่ยนขาครับผม อันนี้ก็ถือว่าเขา พอใช้ได้อยู่ครับแต่กับผสมปูนเทลงไปเลยครับดูความบรูครับแต่ว่าอากาศจะดีขึ้นก็ได้ครับ ไปครับเปิดน้ำทิมไปยังไง เอาน้ำขึ้นใช้แทงไว้ไม่ใช่ได้ขาสนิมบนแทงครับผม
พี่ทุกคนวันนี้อยู่ที่โคกหนองนาเบอร์เดลนี่ค่ะ
สำหรับคลิปแก้ไขน้ำเป็นสนิมเฮากะคิดว่ามันจะโอเคครับ เพราะว่าหลังจาก
ทำอะไรคะตอนนี้
ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์โทรถามพ่อพ่อบอกว่าน้ำมันเริ่มใสแล้วก็กลิ่นมันก็หายไปครับกลิ่นของน้ำบาดาลครับ หวังว่ามันสิพัฒนาไปเรื่อยครับคอยแก้ไขคอยเรียนรู้ไปครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ